โอเคก็มาแล้วนะครับ สองศูนย์สอง พิษณุโลกกรุงเทพ อัลสตอมทางขบวนครับผม หมายเลขอะไรฮะวันนี้ สี่สี่หนึ่งห้า อ่าสี่หนึ่งห้าแล้ว โอเค ผู้คนก็จะขึ้นเยอะนะครับอ่า
ผู้โดยสารทุกท่านที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงก็ลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
อ่า ขึ้นไปกันเยอะเลยพอสมควรนะครับ รถธรรมดายามเช้าอีกขบวนหนึ่งฮะ
ขบวนรถไฟสถานีเป็นขบวนรถธรรมดาเที่ยวล่องขบวนที่สองศูนย์สอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางพิษณุโลกปลายทางสถานีกรุงเทพ
พ่วงมาเก้าคันนะครับวันนี้
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่ก็ได้โปรดนำสิ่งของสัมภาระท่านนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อ่า กำลังเร่งเก็บเวลาอยู่นะครับ เพราะว่ารถเสียเวลามาไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับ ตอนนี้กำลังเร่งเก็บเวลาอยู่นะฮะ เร่งเก็บเวลาอยู่ตอนนี้ อ่า นี่เป็นในส่วนของรถธรรมดา สองศูนย์สอง
ขบวนรถนี้มาออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี
พิษณุโลกกรุงเทพ อ่า
คลองปรากฏ
รถธรรมดายามเช้าอีกขบวนหนึ่งนะครับที่ต่อจากสองหนึ่งสอง
จิตบึงบอระเพ็ดปากน้ำโพและนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
อ่า ไปจอดทิ้งที่คลองปรากฏทับกิจ บึงบรเพชรป่าน้ำโพและนครสวรรค์นะครับ รถเที่ยวนี้ครับผมจะจอดทุกสถานีเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานีเล็กสถานีใหญ่ รถจอดหมดนะครับ นะ ถ้าไปวิ่งบนสถานีกลางบางซื่ออาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ นะ แต่ยังไม่รู้นะครับว่าจะวันไหน โอเค ไปอย่างสวยงาม